สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า บังทอง เป็นบุคคลที่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แต่มีสติปัญญาเป็นเลิศ บังทองเป็นผู้ที่สุมาเต็กโชแนะนำแก่เล่าปี่เมื่อครั้งที่เล่าปี่หนีภัยจากการตามล่าของชัวมอ ว่าหากได้ฮกหลงฮองซูคนใดคนหนึ่งมาทำราชการด้วยจะสามารถรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้โดยฮกหลงนั่นก็คือจูกัดเหลียงหรือขงเบ้ง ส่วนฮองซูคือบังทองนี่เองบังทองหรือผังถงชื่อรองซื่อหยวนเกิดในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าปีเดียวกับสุมาอี้กุนซือแห่งวุยก๊กเป็นชาวเมืองเซียงหยางซึ่งเป็นเมืองใหญ่แห่งมณฑลเกงจิ๋วบังทองเป็นหลานอาของบังเต็กกงเพื่อนสนิทของสุมาเต็กโชสุมาเต็กโช รักใคร่บังทองมากในสมัยเด็กบังทองเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดนักและยังหน้าตาขี้เหร่ดูไม่ได้อีกต่างหากจึงไม่ค่อยมีใครสนใจเขานักจนเมื่อเขาอายุย่างเข้าวัยรุ่นจึงเริ่มเข้ามาศึกษาวิชาต่างๆอย่างจริงจังและเมื่อเขาอายุได้สิบแปดปีเขาได้พบกับบุคคลสำคัญผู้หนึ่งในสามก๊กคือจูกัดเหลียงหรือขงเบ้งบุคคลผู้มีฉายาว่าฮกหลงมังกรหลับนั่นเอง ขงเบ้งและบังทองพูดคุยกันอย่างถูกคอจึงคบหากันเป็นพี่น้องกันเมื่อบังทองอายุได้ยี่สิบปีเขาได้ไปเยี่ยมเยือนสุมาเต็กโชที่จังหวัดอิงชวนและได้สนทนากับสุมาเต็กโชผู้ได้รับฉายาซินแสแว่นน้ำเพราะเป็นผู้ที่สามารถมองคนออกได้อย่างง่ายดาย สุมาเต็กโช สนทนากับบังทองตั้งแต่เช้ายันค่ำและรู้สึกทึ่งกับสติปัญญาอันยอดเยี่ยมของบังทองนัก เขาเห็นว่าบังทองเป็นบัณฑิตที่ฉลาดที่สุดในจังหวัดหนานจุ้นเลยทีเดียว และในช่วงนี้เองที่บังทองเริ่มมีชื่อเสียงมากในบรรดาเหล่าปราชญ์แห่งแดนเกงจิ๋ว โดยบังทองได้ผงาดขึ้นมาเคียงคู่กับขงเบ้งตามที่สุมาเต็กโช ได้ตั้งฉายาให้กับขงเบ้งว่าฮกหลงหรือมังกรหลับและได้ตั้งฉายาให้กับบังทองว่าฮองซู แปลว่าหงดรุณ บังทองเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญในเรื่องคุณธรรมและความประพฤติมาก เขาสนใจในการสงเคราะห์คนชราและอบรมสั่งสอนเยาวชน ชอบเดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อเสาะหาประสบการณ์ นอกจากนี้เขายังชอบชื่นชมคนอื่นให้เหนือกว่าความสามารถที่ผู้คนนั้นมี หรือเรียกง่ายๆว่าชอบยกยอคนอื่นจนเกินจริงนั่นเอง มีผู้สงสัยว่าทำไมบังทองจึงทำเช่นนั้น บังทองก็ตอบว่าเวลานี้แผ่นดินเป็นกรียุค ศีลธรรมเสื่อมโทรม คนดีน้อย คนเลวมาก หากต้องการฟื้นฟูจิตใจคน ยกส่งเสริมคุณธรรม ถ้าไม่ยกยอปอปั้นจนเกินจริง ก็จะไม่มีใครสนใจคนคนนั้นมากกว่าปกติ ไม่มีใครอยากเลียนแบบการทำดี คนประพฤติดีก็มีน้อยตามไปด้วย การที่เรายกย่องคนสักสิบคน ถึงจะมีห้าคนที่ไม่ได้เรื่อง ก็ยังมีอีกห้าที่พอไปได้ เราอาศัยคนเหล่านี้พัฒนาสังคม สนับสนุนคนให้ประพฤติดี เช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือ บังทองปรากฏตัวในสามก๊ก ด้วยเป็นปราชญ์ที่เล้นกายที่ง่อก๊ก โดยทำทีหลอกเจียวก้าน ทูตของโจโฉ ที่ถูกส่งตัวไปง่อก๊ก จนเจียวก้านเชื่อใจ นำพาไปพบโจโฉ โจโฉได้มอบหมายให้บังทองเป็นผู้วางอุบาย เอาชนะศึกง่อก๊ก บังทองแนะนำให้ผูกเรือของวุยก๊ก ต่อกันเป็นทอดๆด้วยโซ่ เรียกว่าห่วงโซ่สัมพันธ์ โดยบังทองหลอกโจโฉว่าทหารวุยก๊กไม่ถนัดการรบทางน้ำ เมื่อเจอคลื่นทำให้ทหารล้มป่วยได้ง่าย การผูกเรือเข้าด้วยกันด้วยโซ่จะช่วยให้เรือไม่โคลงเคลง ซึ่งเป็นอุบายที่นำมาซึ่งการเผาเรือวุยก๊กด้วยไฟ จากความร่วมมือกันของจิวยี่และจูกัดเหลียงในศึกเซ็กเพก อันเป็นศึกที่โจโฉพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ต่อมาหลังจากที่จิวยี่ตาย ซุนกวนจะตั้งโลซกขึ้นแทน แต่โลซกไม่รับเพราะคิดว่ามีคนคนหนึ่งเหมาะสมกว่า ว่าแล้วโลซกจึงได้นำบังทองเข้ามาพบกับซุนกวน ซึ่งซุนกวนก็ยินดี เพราะเคยได้ยินชื่อเสียงของบังทองมาก่อนแล้ว ซุนกวนได้สังเกตโง่เฮง ได้แก่การพิจารณาดูลักษณะทั้งห้าประการก็คือ หิว คิ้ว หู ตา จมูก ปาก และส่วนประกอบจากใบหน้า รูปร่าง อิริยาบถต่างๆ ซึ่งในหนังสือสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนได้อธิบายลักษณะของบังทองในตอนที่เข้าพบซุนกวนว่าซุนกวนจึงพิจารณารูปร่างและลักษณะของบังทองเห็นคิ้วใหญ่จมูกโด่งหน้าดำหนวดสั้นรูปนั้นวิปริตนักน้ำใจจึงไม่ยินดี นอกจากนี้บังทองยังเป็นคนไม่มีวาทศิลป์เพราะเมื่อซุนกวนให้โอกาสบังทองแสดงวาทะโดยถามว่าความรู้ซึ่งท่านได้เรียนมานั้นเอาอันใดเป็นหลักที่ยึด บังทองจึงตอบว่าความรู้นั้นไม่ควรคับแคบและดื้อรั้น แต่ความรู้นั้นควรแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ซุนกวนเมื่อได้ฟังก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่บังทองตอบจากนั้นซุนกวนจึงถามบังทองต่อไปอีกว่า ความรู้ที่ท่านเรียนมาเมื่อเปรียบเทียบกับจิวยี่แล้วเป็นอย่างไรบังทองได้ตอบว่าความรู้ที่ข้าพเจ้าเรียนมาไม่อาจเทียบกันกับจิวยี่แม้แต่น้อยเพราะความรู้ที่ข้าพเจ้ามีนั้น กว้างไกลกว่าเขามาก เมื่อซุนกวนได้ยินคำตอบนี้ถึงกับผงะเพราะเป็นคำพูดที่เหมือนไม่ให้เกียรติจิวยี่ผู้ที่ชาวกังตั๋งยอมรับนับถือจากนั้นซุนกวนจึงเชิญบังทองให้ออกจากห้องไป พอโลซกเข้ามาถามซุนกวนจึงบอกว่าเราพิเคราะห์ดูรูปร่างก็ไม่สมที่ว่ามีสติปัญญา แล้วพูดจาพรุ่มพร่ามถึงเอาไว้ก็ไม่เห็นจะได้ราชการ เมื่อซุนกวนไม่รับบังทองโรซกจึงแนะนำให้บังทองไปอยู่กับเล่าปี่ รวมทั้งก่อนหน้านี้ขงเบ้งได้เคยเชิญบังทองมาก่อนแล้วเช่นกัน บังทองจึงตัดสินใจเข้าไปพบเล่าปี่แต่เล่าปี่เห็นโง่เฮงแล้วก็ไม่ชอบหน้าบังทองแต่ก็ยังเกรงใจจึงให้บังทองไปปกครองเมืองชายแดนเมืองเกงจิ๋วบังทองอยู่ที่เมืองรอยเอียงได้ร้อยวันเศษไม่เคยออกว่าราชการวันทั้งวันเอาแต่กินแต่เหล้าแล้วนอนนอนแล้วก็กินเหล้าจนชาวบ้านชาวเมืองเดือดร้อนต้องเขียนจดหมายไปฟ้องเล่าปี่ เล่าปี่ได้ทราบความจึงโกรธแล้วว่า บังทองเป็นคนไม่ดีจะทำให้เราเสียการ จากนั้นจึงมอบหมายให้เตียวหุยและซุนเขียนไปตรวจราชการ เมื่อเตียวหุยและซุนเขียนมาตรวจบังทองจึงยอมออกมาว่าราชการและตรวจงานที่ค้างค้างจำนวนมากหลายร้อยวันจนเสร็จสิ้นในชั่วพริบตาไม่มีขาดตกบกพร่องจนเป็นที่ร่ำลือและทำให้เล่าปี่ยอมเรียกตัวบังทองกลับไป คราวนี้ขงเบ้งอยู่ด้วยขงเบ้งจึงว่าอันบังทองนี้สติปัญญาเกินจะมาทำราชการณอำเภอเล็กๆเล่าปี่จึงให้บังทองรับราชการเป็นที่ปรึกษาอยู่ในเกงจิ๋ว บังทองได้แสดงความสามารถทางสติปัญญาให้เป็นที่ปรากฏจึงได้เลื่อนชั้นขึ้นเป็นกุนซือคนหนึ่งของจกก๊กเทียบเท่าจูกัดเหลียงต่อมาเมื่อเล่าปี่เข้าเมืองเสฉวนตามคำเชิญของเจ้าเมืองเสฉวนในใจของเล่าปี่นั้นต้องการจะได้เมืองเสฉวนมาเป็นที่มั่นเป็นอย่างยิ่ง แต่ติดที่เพียงว่าเจ้าเมืองเสฉวนเป็นคนแซ่เดียวกันซึ่งเล่าปี่มีคุณธรรมเป็นเรื่องยึดมั่นแม้เตียวสงหวดเจ้งเบ้งตัดที่ปรึกษาและนายทหารจะคะยั้นคะยอให้เล่าปี่แย่งชิงเสฉวนเท่าใดเล่าปี่ก็ปฏิเสธทุกครั้ง บังทองก็เป็นคนหนึ่งที่แนะนำให้เล่าปี่ ชิงเมืองเสฉวนมาเป็นของตัวเอง เขาพยายามจูงใจเล่าปี่หลายครั้งแนะนำให้เล่าปี่เชิญเล่าเจี้ยงมากินเลี้ยงเพื่อรอบสังหาร แม้เล่าปี่ไม่เห็นด้วยแต่บังทองก็ยังไม่ละความพยายามถึงขั้นวางแผนให้อุยเอียนลุกขึ้นรำดาบในงานเลี้ยงเพื่อจะฆ่าเล่าเจี้ยงต่อหน้าต่อตาเล่าปี่ จนเล่าปี่ต้องลุกขึ้นห้ามและตักเตือนบังทองว่า ท่านนี่หาความพินิจไม่ ทำทั้งนี้จะให้คนติเตียนเราได้ แต่วันนี้สืบไปภายหน้าอย่าได้ทำฉะนี้เลยต่อมาเมื่อซุนกวนได้รบกับโจโฉที่ปากน้ำเมืองยี่สูแต่ไม่รู้แพ้ชนะจึงยอมสงบศึกกัน ระหว่างนั้นเตียวเจียวได้ออกอุบายส่งจดหมายให้เล่าเจี้ยงว่าเล่าปี่จะทรยศไปเข้ากับเตียวล่อและส่งจดหมายให้เตียวล่อไปตีเมืองเกงจิ๋วเพราะเล่าปี่ไม่อยู่เมือง ฝ่ายเล่าปี่ได้ข่าวซุนกวนรบโจโฉ ก็เกิดเป็นห่วงเมืองเกงจิ๋วตั้งใจจะยกทัพกลับไปช่วยจึงขอทหารสามหมื่นกับเสบียงสิบหมื่นถังจากเล่าเจี้ยงแต่เล่าเจี้ยงกลับส่งทหารสูงอายุให้สี่พันกับข้าวเพียงหนึ่งหมื่นถังเท่านั้น เล่าปี่โกรธมากจึงตัดสัมพันธ์กับเล่าเจี้ยงตั้งแต่นั้นบังทองเห็นทีจึงยุและวางแผนให้เล่าปี่ตีด่านโปยสิกวนของเล่าเจี้ยงได้จนสำเร็จ ด่านเล่าเจี้ยงเจ้าเมืองเสฉวนเมื่อทราบว่าด่านโปยสิกวนแตกจึงสั่งให้เตียวหยิมทหารเอกนำกองทัพเสฉวนรักษาด่านลกเสียซึ่งเป็นชัยภูมิสำคัญก่อนเข้าเมืองเสฉวน ต่อมาขงเบ้งซึ่งขณะนั้นอยู่ที่เมืองเกงจิ๋ว มองเห็นดาวร้ายจึงรีบส่งจดหมายมาเตือนเล่าปี่ว่าจะเกิดเหตุร้ายกับแม่ทัพนายกองเล่าปี่เห็นคนเตือนอีกทั้งในคืนนั้นเล่าปี่ได้ฝันว่ามีเทพยดาเอาตะบองมาตีแขนซ้ายจนเจ็บปวด เล่าปี่จึงคิดจะยกทัพกลับเกงจิ๋วแล้วให้บังทองอยู่เฝ้าด่านโปยสิกวนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้น แต่บังทองก็ยังไม่เชื่อแล้วกลับแย้งว่า ขงเบ้งอิจฉากลัวว่าตนจะมีความชอบมากกว่าแล้วกล่าวว่าดาวร้ายที่ว่านั้นเป็นดวงของแม่ทัพฝ่ายศัตรูขอให้เล่าปี่อยู่เพื่อทำการรบต่อไปหลังจากลังเลอยู่นานเล่าปี่ก็เชื่อยอมทำตามคำของบังทองโดยเล่าปี่ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะยกทัพเข้าตีเมืองเสฉวนจากนั้นเล่าปี่จึงได้ปรึกษากับหวดเจ้งที่ปรึกษาของเล่าเจี้ยงที่แปรพักตร์มาอยู่กับฝ่ายเล่าปี่แล้วหวดเจ้งชี้ทางเข้าเสฉวนให้เล่าปี่ฟัง การจะเข้าตีเสฉวนได้นั้นต้องตีด่านลกเสียเสียก่อนซึ่งหากตีด่านลกเสียแตกได้ก็เหมือนได้เมืองเสฉวน โดยทางเข้าด่านลกเสียนั้นมีอยู่สองทางทางแรกเป็นทางกว้างขวางเดินทัพสะดวกอีกทางเป็นทางคับแคบเพราะเป็นช่องเขาที่แม้แต่ชาวเสฉวนเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักเส้นทางเสียด้วยซ้ำบังทองร้อนใจอยากเข้าสู่เมืองเสฉวนเพื่อเผด็จศึกโดยเร็วจึงขออาสานำทัพไปตามทางเล็กแต่เล่าปี่ได้ห้ามปรามและยกจดหมายของขงเบ้งที่ส่งมาก่อนหน้านั้นว่าตรวจดูดาวแล้วพบว่าจะมีแม่ทัพคนหนึ่งสิ้นชีวิตลง แต่บังทองแย้งว่า ขงเบ้งอยู่ที่เกงจิ๋วจะทราบสถานการณ์ที่นี่ได้อย่างไรและยืนยันว่าตนจะขอไปตามทางเล็กเอง แม้จะมีทหารซุ่มอยู่ก็ตามแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวตรงกับเทศกาลวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดที่ทางภาคกลางจะเป็นเทศกาลเล็กๆแต่ทางภาคใต้จะฉลองเป็นเทศกาลใหญ่ ทางราชการเองก็หยุดเชื่อว่าการระวังป้องกันคงจะได้ไม่เข้มแข็งนักทางฝ่ายเตียวหยิมแม่ทัพแห่งเสฉวนซึ่งไม่ไว้ใจเล่าปี่อยู่ก่อนแล้วได้ไปขอคำทำนายจาก จีโฮโต้หยินผู้วิเศษแห่งเขาลำปินสารและมีคำทำนายเป็นโครงกรบอกในว่า หงส์และมังกรจะเข้าสู่เสฉวน หงส์ถึงแม้มีปีกแต่ก็บินไม่ได้ต้องปีกหักตกดินไปมังกรแม้ไม่มีปีกแต่เข้าสู่เสฉวนได้อย่างสง่างาม ก่อนออกเดินทัพบังทองได้พลัดตกม้าลงมาเล่าปี่จึงได้เปลี่ยนให้ม้าเต็กเลาแก่บังทองเพราะเป็นม้าที่ขี่ได้สะดวกเมื่อมาถึงทางเล็กนี้แล้วบังทองเห็นภูมิประเทศไม่น่าไว้วางใจ จึงให้ไปดูว่าที่นี่เรียกว่าอย่างไร ทหารคนหนึ่งวิ่งไปดูที่เนินเขาข้างหน้าพบตัวอักษรจารึกว่า เนินหงร่วง บางทองอุทานว่าอันตัวเรามีนามว่าหงดรุณ หรือจะมาพบจุดจบณที่นี้จริงๆและสั่งให้ทุกคนระวังตัวแต่ไม่ทันการเสียแล้วเมื่อเตียวหยิมซึ่งซุ่มทหารไว้ก่อนหน้านี้แล้วสั่งให้ทหารยิงเป้าไปที่คนที่ขี่ม้าขาวด้วยเข้าใจว่าเป็นเล่าปี่ ทหารของเตียวหยิมจึงได้ระดมยิงไปที่บังทองซึ่งขี่ม้าเต็กเหลาสีขาวโดยเข้าใจว่าเป็นเล่าปี่แทนในที่สุดบังทองก็ได้เสียชีวิตที่เนินหงร่วงในวัยเพียงสามสิบห้าย่างสามสิบหกปี จบตำนานบังทองฮองซูหรือหงดรุณ ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART นะครับสะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ